สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน บ่าวโบ้โซล่า เสียงแคนลาวพี่น้อง มาแล้วมื้อนี้เสียงแจ๋วๆ มาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ทางหลวงชนบทเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ๋ย ว้าย ทางมันคือสะอาดแท้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นทางหลวงชนบทเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวโบ้เองก็ถือว่าออกมาจากบ้านแฟนของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นเส้นทางเส้นนี้ไปทะลุนะฮะ เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปบรบือพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ทางหลวงชนบทหมายเลข 4034 พี่น้องเอ๋ย
3034.
3034 พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เป็นภาพบรรยากาศของถนนหนทางนะ ทางหลวงชนบทของประเทศไทย ป๊าด สุดยอดอีหลีนะ เอาละพี่น้องเอ๋ย มาลุ้นกัน มาเบิ่งกันว่าทางหลวงชนบทเส้นนี้นะฮะ จากขอนแก่นนะ พื้นที่ขอนแก่นนะ แล้วก็มาเชื่อมต่อในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคาม มาเบิ่งกันว่าทางหลวงชนบทเส้นนี้นะฮะ จะไปทะลุและไปเชื่อมต่อกับเส้นทางใด เส้นทางหลักของเมืองไทย ไปเบิ่งกันพี่น้อง เส้นทางของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย ออนซอนหลาย ทางหลวงมหาสารคามพี่น้อง 2034 ทางหลวงเส้นนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันเห็นเสาไฟฟ้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าเห็นอยู่ไกลๆ เห็นอยู่ไกลๆ พุ้นน่ะคือสิแม่น เป็นเส้นทางที่ลาดยางอย่างดีพี่น้อง สองฟากฝั่งก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะ เป็นสวนมันนะฮะ แล้วก็เป็นพื้นที่ของป่าสัดส่วนหลายพี่น้องเอ๋ย นี่คือเส้นทางพี่น้องเอ๋ย เส้นทางชนบทเส้นทางนี้จะไปเชื่อมต่อกับบรบือพี่น้องเอ๋ย ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามนั่นเองพี่น้อง เห็นยามใดกะบ่มีเบื่อ เห็นยามใดกะบ่หน่าย ทางหลวงของเมืองไทย ทางหลวงชนบทเส้นนี้พี่น้อง เชื่อมต่อในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอ๋ยเนี่ย จากพื้นที่ของตำบลนะฮะ ตำบลสระแก้ว หรือว่าตำบลเปื่อยน้อยพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับบรบือพี่น้อง บรบือในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอ๋ย นี่คือทางหลวงชนบท ป๊าด ออนซอนบ่พี่น้อง ออนซอนบ่เนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าเขียวงามข้าวพี่น้องเอ๋ย เขียวงามขจีข้าว ยามนี้ก็ถือว่าเป็นยามฝนแล้วเนี่ย ฮอดฤดูเนี่ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ๋ย อีก 21 กิโลเมตรฮอดบ้านโศกคุณพี่น้องเอ๋ย โอ้ สูบน้ำที่นี่พี่น้องเอ๋ย <laughs> สูบน้ำเพื่อจะปล่อยเข้าไปในไร่ในนาพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าไร่นาตากล้าก็ถือว่ากำลังเติบใหญ่โตขึ้นมา โอ้ เดินทางไปต่อเลยก็แล้วกัน จากพื้นที่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่ามาเชื่อมต่อกับทางหลวงชนบทของจังหวัดมหาสารคาม นะฮะพี่น้อง เป็นรอยต่อระหว่างสองจังหวัดพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาในเขตของหมู่บ้านแล้วพี่น้องนะฮะ เป็นนะฮะเป็นบ้าน หนองแดงนะฮะสหมิตรนะฮะ โอ้ยในเขต อำเภอนาเชือก ตำบลนาเชือกพี่น้องเอ๋ย ยังอยู่ในพื้นที่ของทางหลวงชนบทของประเทศไทยคือเก่าพี่น้องกุดรังอีก8 กิโลเมตรนะฮะเส้นทางนี้ก็ถือว่าจะไปเชื่อมต่อกับถนนที่จะมุ่งหน้านะฮะไปจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะจากบ้านไผ่นะไปสารคามแล้วก็จากสารคามไปกาฬสินธุ์พี่น้องเอ๋ย ว้าว เป็นเส้นทางช่วงยามบ่ายดอกยามบ่าย3 โมงแลงพี่น้อง ว้าวงัวควายนะครับรถอีแตนแฟนลืมพี่น้องเอ๋ย <laughs> ยาวไปต่อเลยก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยบ่าวบอกที่ว่าเก็บภาพบรรยากาศทางหลวงชนบทของประเทศไทยช่วงยามค่ำยามแลงนะฮะเป็นเวลาบ่าย3 โมงแลงนะฮะให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงพี่น้องยามนี้ถือว่าแดดแก่แดดแก่เด้ ผู้ใดบ่มาสัมผัสจะบ่ฮู้ว่ามันร้อนส่ำใดพี่น้องเอ๋ยอีก7 กิโลเมตรนะฮะจะออกไปทะลุกับถนนเส้นทางหลักเลยพี่น้องเอ๋ยเป็นทางหลวงแผ่นดินนะที่เชื่อมต่อนะฮะมาจากคุณลาพี่น้องโคราชนะฮะผ่านบ้านไผ่พี่น้องเอ๋ยผ่านบ้านไผ่แยกจากถนนหมายเลข2พี่น้องเอ๋ยมิตรภาพแล้วเลี้ยวเข้ามาบ้านไผ่นะแล้วก็มาถนนเส้นนี้อีกทีนึงพี่น้องเอ๋ยแล้วก็มาเชื่อมต่อกับถนนเส้นนี้เดี๋ยวบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนี่ยช่วงที่ว่า ถนนทางหลวงชนบทเส้นนี้นะจะไปเชื่อมต่อกับทางหลักทางหลวงแผ่นดิน ของประเทศไทยตรงจุดใดพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้าท่านผู้ชมได้เห็นน้ำบาโบแล้วก็จะรู้ว่าเส้นทางนี้ไปเชื่อมต่อกันยังไงเนาะแล้วท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยมานะฮะท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยผ่านถนนเส้นนี้นะฮะก็จะรู้ดีว่าทางของประเทศไทยนะนี่ก็คือทางหลวงชนบทพี่น้องเป็นทางบ้านนอกนะ ยังดีขนาดนี้คิดเบิ่งเอาพี่น้องถ้าอยู่ในเมืองตัวใหญ่ๆนะถ้าอยู่ในตัวเมืองใหญ่ของเมืองนะพี่น้องนะจะใหญ่โตหรือว่าจะกว้างขวางขนาดไหน สองข้างทางมีแต่ต้นไม้พี่น้องเอ๋ย สองข้างทางมีแต่สวนมันพี่น้องเอ๋ย สองข้างทางมีแต่ทุ่งไร่และทุ่งนา บอกเลยว่าธรรมชาติอีหลี บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการเดินทาง เพราะว่าเส้นทางนี้เขียวงามขจี ด้วยต้นไม้นะพี่น้องเอ๋ยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าฝนแล้ว เดี๋ยวบ่าวโบจะไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆตามเส้นทางนะฮะ บอกเลยว่าเส้นทางนี้จะไปทะลุเส้นใดจุดใด ท่านใดที่เคยผ่านท่านใดที่เคยมานี่คือทางหลวงชนบทในพื้นที่ ขอนแก่นเชื่อมต่อกับจังหวัดมหาสารคาม ขอนแก่นกับจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอ๋ย ปาด มายามมื้อแลงจะเป็นภาพบรรยากาศที่คลาสสิก ที่สวยงาม ที่เป็นธรรมชาติส่ำใดส่ำใด พี่น้องลองคิดเบิ่ง ลองคิดเอา จินตนาการเบิ่ง จินตนาการภาพเหตุการณ์เบิ่งพี่น้องเอ๋ย ว้าว ทางดินดำพี่น้องเอ๋ย ทางดำหรือว่าทางลาดยางมะตอยนั่นเอง ว้าวพี่น้อง <laughs> โอ้ย ออนซอนเด้ ออนซอนหลาย ออนซอนถนนเมืองไทย เบิ่งยามใดกะบ่เบื่อ เบิ่งยามใดกะตื่นเต้นตลอด ออนซอนอีหลี ออนซอนหลาย ออนซอนเบิดหมากหัวขั้วหัวใจ อุ้ย นี่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าบ่ออกมาก็บ่เห็นนะ ได้ยินแต่เขาเว้า ได้ยินแต่เขาว่า บ่ท่อกับมาเห็นเอง เบิ่งเอาว่ามันสุดยอดส่ำใด <laughs> ว่าไปว่าไป ส่ำนั้นมาไปเด้ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว ถือว่าเข้ามาในเขตของอำเภอบ่พี่น้อง อำเภอกุดรังนะฮะ ด้านขวามือก็สิไปอำเภอบรบือเนาะพี่น้องเนาะ ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคาม ด้านซ้ายมือก็สิไปพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น บ้านไผ่นั่นเองนะฮะ ตรงข้ามไปนู้นจะไปโกสุมพิสัยนะพี่น้องนะ ก็ถือว่ามาเชื่อมต่อกับโสกคุณพี่น้องเอ๋ย ถนนทางหลวงแผ่นดินเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าถนนชนบทของประเทศไทยหมายเลข 2034 พี่น้อง มาเชื่อมต่อกับถนนที่เป็นเส้นทางหลัก เป็นทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทย ด้านหน้าของบ่าวโบ้เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอบ้านไผ่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ว้าว เอาละ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็จะยูเทิร์นพี่น้อง ไปอีกยังฟากฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จากทางหลวงชนบทพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้ก็ถือว่ามาเชื่อมต่อกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 พี่น้องนะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของอำเภอกุดรังพี่น้อง หรือว่าพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง บนถนนหมายเลข 23 พี่น้อง จะเชื่อมต่อไปยังมหาสารคามนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางของบ่าวโบ้พี่น้องเอ๋ย จากทางหลวงแผ่นดินเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง จากทางหลวงชนบทของประเทศไทย ก็ถือว่ามาเชื่อมต่อกับทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยหมายเลข 23 ตอนนี้บ่าวโบ้จะมุ่งหน้าไปจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง โดยจะผ่านบรบือก่อนพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่มักคลิปบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ